การกลับมาอีกครั้งของ NOKIA สามสองหนึ่งศูนย์ รุ่นฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของฟีเจอร์โฟนรุ่นใหม่จากค่ายโนเกียนะครับ ซึ่งเด็กยุคหลังนะครับก็น่าจะไม่ค่อยรู้จักแบรนด์แบรนด์นี้กันแล้วแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในสมัยก่อนแบรนด์โนเกียเป็นแบรนด์โทรศัพท์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะ NOKIA สามสามหนึ่งศูนย์ และ สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับ การกลับมาของ NOKIA สามสองหนึ่งศูนย์ เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ นี้ เป็นการสร้างขึ้นเพื่อฉลองอายุครบ ยี่สิบห้า ปีของ NOKIA สามสองหนึ่งศูนย์ ซึ่งลักษณะภายนอกนะครับ จะเหมือนกับ NOKIA สามสองหนึ่งศูนย์ รุ่นต้นฉบับแทบทุกอย่างนะครับ ต่างกันตรงที่มีกล้อง และมีการปรับรูปแบบอื่นๆนะครับ ให้เข้ากับยุคและสมัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขนาด สองจุดสี่ นิ้ว เติมกล้องความละเอียด สอง ล้านพิกเซล มีแรมมาให้ถึง หกสิบสี่ เมกนะครับ และติดตั้งหน่วยความจำ micro เอส ดี ถึง สามสิบสอง จิก แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์อาวร์ ซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ เหมือนรุ่นก่อน และยังรองรับ สี่จี รวมถึง Bluetooth ห้าจุดศูนย์ กับอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือมีพอร์ต ยู เอส บี Type C สำหรับ NOKIA สามสองหนึ่งศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ยังรองรับ Cloud Phone App โดยเราสามารถเข้าถึงแอป Social Media ได้โดยไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน และเกมระดับตำนานนะครับ อย่างเกมงูก็ติดตั้งเข้ามาใน NOKIA สามสองหนึ่งศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสี่ เช่นกัน ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ จะเป็น เอส สามสิบ Plus ซึ่งทำงานผ่าน ซึ่งทำงานร่วมกับชิปเซ็ต UniSoC ที หนึ่งศูนย์เจ็ด โดย NOKIA สามสองหนึ่งศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะวางจำหน่ายในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งส่วนตัวก็มองนะครับว่าคนที่อยากได้เป็นเจ้าของนะครับสำหรับ NOKIA สามสองหนึ่งศูนย์ สองพันยี่สิบสี่ รุ่นนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ต้องการความล้ำสมัยของเทคโนโลยีอะไรมากนักนะครับ แต่ว่าต้องการซื้อความทรงจำในสมัยนั้นกลับมา หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้